สวัสดีค่ะ นี่ วันนี้ จะมาให้ดูครีมแพรวาไวท์นะคะ นี่เห็นไหม แพ็คเสร็จแล้ว แล้วก็อันนี้ดูเหมือนนิดเดียวนะ แต่เยอะนะคะ ทั้งหมด 200 กว่าชุดนะ นี่เห็นไหม ทั้งหมดนี้ 200 กว่าชุด แล้วเดี๋ยววันนี้ยังมีเข้ามาอีกนะคะ วันนี้ครีมเข้าอีก ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้า หน้าไม่ขาว หน้าไม่ใส หน้าไม่ออร่า หน้าตกกระ หน้าดำ มาใช้ครีมแพรวาไวท์ค่ะ นี่เห็นไหม เห็นหน้าแม่ค้าไหม หน้าใสมาก ช่วงก่อนแพ้น้ำหนักมาก หน้าพังแบบหน้าเละเลย ตอนนี้คือหน้าขาว หน้าใส หน้าออร่าแล้วนะคะ เพราะครีมแพรวาไวท์ตัวนี้เลยค่ะ ไม่ได้ใช้ตัวอื่นร่วมด้วยเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่า เหมือนเอาตัวอื่นมาทาด้วย แล้วทาแพรวาไวท์ด้วยแบบนี้ไม่ใช่นะ โอเคนะคะ อันนี้ใช้แค่แพรวาไวท์อย่างเดียว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ 1ชุดมีอะไรบ้าง นี่ สำหรับลูกค้าใหม่นะคะ สำหรับลูกค้าใหม่จะให้ดู อันนี้จะเป็นกล่องของแพรวา นี่ข้างในเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นชุดใหญ่นะคะ เซตนี้จะเป็นเซตใหญ่ จะมีเป็นตัวฝาเขียวเมลอน ฝาเหลืองกูต้า กันแดดแล้วก็สบู่ ตัวนี้จะเป็นตัวรักษาสิวนะ รักษาสิวบำรุงผิวหน้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวรักษาฝ้าทำให้หน้าขาวออร่านะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกันแดด กันแดดอย่างดีเลย หน้าแบบไม่โบ๊ะ หน้าฉ่ำวาว ตัวนี้จะเป็นสบู่นะคะ สบู่รักษาสิวรักษาฝ้า ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าแนะนำให้ใช้นะคะ เอาชุดเล็กไปลองก่อนก็ได้อยู่ที่ 500 บาท ชุดเล็กจะมีขนาด 5 กรัมนะคะ นี่อันนี้จะเป็นชุดเล็ก ชุดเล็กเดี๋ยวจะให้ดูข้างใน เพราะรู้สึกว่ามีคนแอดเพื่อนมาเยอะมาก แล้วก็เลยต้องบอกใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นชุดเล็ก ชุดเล็กจะอยู่ที่ 500 บาทเท่านั้น นี่ชุดใหญ่นะคะ ชุดเล็ก ชุดใหญ่ ชุดเล็กจะอยู่ที่ 500 ชุดใหญ่อยู่ที่ 750 บาท ชุดเล็กมีขนาด 5 กรัมใช้ได้ประมาณ 1 เดือน ชุดใหญ่อยู่ที่ 12 กรัมใช้ได้ประมาณ 2 เดือนนะคะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าทักมาคุยก่อนได้เลย โอเคนะคะ ลงไว้ให้เยอะมาก ลงให้เป็นแสนเลยค่ะ รอบนี้แสนกว่านะ เพราะว่ามันมี ก่อนวันที่จะลงเป็นแสนคือลงไว้แล้ว 20,000 กว่า นะคะ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าทักแชทมาคุยก่อนได้ ไม่ซื้อไม่ว่ากัน ทักมาสอบถามก่อนได้ ว่าส่งหน้ามาให้ดูก่อนก็ได้ว่าหน้าเป็นแบบนี้ แบบนี้ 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 ต้องทำยังไงบ้างอะไรแบบนี้จะได้บอกให้นะคะ นี่เห็นไหมคะตัวแทนคนไหนอยากจะ มาปล้นครีมมาได้เลยลงไว้ให้พร้อม ส่วนคนที่อยากเป็นตัวแทนเปิดบิลเริ่มต้น 1,750 บาทได้ชุดเล็กไป 5 ชุดนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ชุดใหญ่ จะอยู่ที่ 3,250 บาทนะคะ 5 ชุดเหมือนกัน หรือว่าใครอยากได้ทั้งเล็กทั้งใหญ่ก็ คละกันได้นะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่รู้หรือว่าลูกค้าใหม่หรือคนที่แอดเข้ามาใหม่และอยากรู้ว่าครีมแพรวาเป็นครีมอะไร แล้วก็ ซื้อขายกันยังไง อยากเป็นตัวแทนต้องทำแบบไหนนะคะ บอกให้แล้วนะ แต่เหมือนถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักแชทมาคุยส่วนตัวได้ โอเคนะคะ รับตัวแทนจำหน่ายบอกเลยว่ากำไรเยอะมาก100บวกบวกเลย โอเคนะคะ สต็อกแน่นพร้อมส่งจ้า เลยค่ะ บ๊ายบาย